มีอีกเรื่องหนึ่งอยากสอนมากเลยคือเรื่องนี้ และเป็นการชอบส่วนตัว เพราะเป็นคนแบบ ขออนุญาตข้าม Five Restaurant Review ขอเรื่องที่มันเป็นแบบนี้ค่ะ ใครเปิดเจอหน้านี้แล้วเพิ่ม10หัวใจ ใครเจอแล้วโชว์ ยกมือเลย เคยเจอ Learning English Forum รู้สึกว่าเป็นบทความที่น่าอ่าน ใครที่ภาษาอังกฤษไม่ค่อย strong ไม่ค่อยแข็งแรง you สามารถใช้แอปพลิเคชันในการช่วยแปลได้ โอเคไหม หรือ you can find out some words from your mobile phone in any application to help you to translate, get understanding in that passage or that phrase or words โอเคนะฮะ ขอเรื่องนี้ก่อน English Learning English Forum เรื่องนี้สนุก พออ่านจบปุ๊บค่ะ you ก็ไล่เลยตั้งแต่คนแรก คนสอง เขาบอกอะไรไม่บอกอะไร เรื่องนี้สนุกและมีแค่6ข้อ และไม่ยากมาก เดี๋ยวเราจะช่วยกันแปลนะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเรียกเป็นกลุ่มเป็นคู่ แปลทีละ ขออนุญาตไม่พูดคำว่าแปลดีกว่า ใจความรวมๆของย่อหน้าแต่ละย่อหน้า โอเคไหม ใจความรวมๆไม่ต้องมาแปลหมด เสียเวลา เอาใจความ
Summary ครับ
yes
Summary ใช่ไหม
summary ประมาณนี้ summarize โอเคไหมฮะ ในแต่ละย่อหน้าได้นะฮะ เอาเบาๆ กรุบกริบ ขอเป็น main point ของแต่ละอัน ลองดู น้องผู้ชายแว่น stand up นิดนึง ค่ะ ตอบครูโกดนิดนึง Banjo Boy เขา favor British English หรือว่า favor American English นะคะ
อเมริกัน
อเมริกันเพราะว่า มันต้องมีประโยคบอกว่าเขาชม American English แต่เขาไม่ชอบ British English เพราะ
The English อาจจะมี English people อาจจะมี ด้วย
แปลประโยคนี้ให้ครูฟังหน่อย
มันเปิด
ได้ ทุกคนช่วยครูไม่ว่ากันไม่ว่ากัน แบนโจอ่ะเขาชอบ British English หรือเขาชอบ American English เอาแค่นี้ก่อน
อเมริกัน
เขาชอบ American English ทำไมเขาถึงไม่ค่อยชอบ British English
เพราะเขาถนัด
เพราะว่าเขาไม่เขากลัวว่าเขา worry คือในใจเขา worry เขากังวลว่าเขาจะ misunderstand
อาวร
เข้าใจผิดในการใช้ต่างๆ เขากลัว error ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะกลัวข้อผิดพลาด ซาร่าเลยตอบว่าไงเอาน้องผู้ชายใส่แว่นช่วยครูโก๊ตซาร่าเขาเป็นแบบไหน
ซาร่าให้กำลังใจ ซาร่า
เขาเป็น British English หรือเขาเป็น American English ก่อน
เขาเป็น American English British ใช่ไหม
เอาดีๆเอาอะไรอะไรกันแน่เอาสักอันหนึ่ง
เป็น British
ทุกคนช่วยกันทุกคนคิด ย่อหน้าสองเนี่ย เจ้าซาร่าเมย์เนี่ยเขาอยู่ฝั่ง British English หรือเขาอยู่ฝั่ง American English เมื่อกี้คนแรกอยู่
ได้
อเมริกันเนาะโอเคอ่ะคนเนี้ยอยู่
British
British English คราวนี้เหตุผลสู้มาสิ
เพราะว่าอยู่ British เหรอครับ
อ่ะทำไมเขาถึงอยู่ British English
เพราะว่าเขาเรียก USA ว่า they แต่ว่าฝั่งนั้นเขาจะพูดอย่างนี้ อ่ะ ไม่รู้ อ่า
ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนครูโก๊ตป่ะให้ครูโก๊ตแปลให้ฟังก่อนไหม หรือว่าจะเอาภาพรวมเลย
ภาพรวมเลย
ภาพรวมเลย
เขาก็อยู่
ซาร่าเมย์เขาบอกว่าคำภาษาอังกฤษที่เป็นแบบ British English กับ American English ความหมายก็ไม่ได้ทำไมกันเท่าไหร่
ต่างกัน
ไม่ได้ต่างกันเลย เพราะนั้นเขาก็เลยมองว่าทั้งสองสำเนียงไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากหรือภาษาอังกฤษของแบบอังกฤษก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากจนเกินไปคำว่า petrol เป็น British หรือ American
British
British แล้วถ้า American ใช้คำว่า
แก่
gas station ได้ไหม ได้ไหมโอเค
แก่
Subway เป็น British English หรือ American English
อเมริกัน
นะ
อเมริกา
Subway เป็น
ชอบอเมริกา
American แล้ว Underground เป็น
อเมริกา British
British โอเค คราวนี้ต่อฟังครูโก๊ตนางพูดอยู่ประโยคนึงบอกว่า คนอเมริกันก็จะเข้าใจคำภาษาอังกฤษได้เพราะเขาทำไม ขอโทษ คนอังกฤษจะเข้าใจคำอเมริกันได้ เพราะว่าเขาทำไม หรือคนอังกฤษจะชอบดูอะไรเอ่ย ทีวีที่มาจาก American Program ใช่ไม่ใช่ ที่ถามเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
อเมริกันโชว์
ข้อหนึ่งตอบ
ออน
จำได้ไหมนางกลัวอะไร
กลัว
นางกังวลใช่ไหมคะเออ เปาโลอยู่ฝั่งไหน เราอย่าไปเก็บ detail หมด ถ้าเราเก็บ detail หมด เราจะไม่เหลือเวลาในการทำอะไรเลย อยู่ฝั่งใคร ให้อ่านอีกทีหนึ่ง ภาษาไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญอยู่ที่
การกระทำ
พฤติกรรมคำไหนพฤติกรรม
But
behavior พฤติกรรมของใคร ของคนในประเทศนั้น แล้วนายอยู่ฝั่งใคร
อเมริกัน
อเมริกันทำไมกว่า
ชิลกว่า
ชิลกว่าคำไหนคือชิลกว่า ไม่เป็นทางการ informal วงไว้หรือเขียนเพิ่มก็ได้ เขา informal กว่าแล้วเขาทำไมกว่าอีกนิดนึง open
เป็น
ประเภท
โอเคไหม แล้วต่อ คนอเมริกันจะทำไมทุกเรื่องเลย
เปิดเผย
มีอะไรทำไมหมด พูดหมดบอกหมด มันนี่พูดไหม พูดได้ไหม ได้ น้ำหนักพูดได้ไหม ได้ สุขภาพพูดได้ไหม
ได้
ได้
อันผู้หญิง
แต่คนอังกฤษจะทำไมกว่า
ไม่
เขาจะ
เขา don't เขาเนี่ย aren't like that ไม่เป็นแบบนั้น พวกเขาจะไม่พูดเรื่องส่วนตัว แสดงว่าเขามองว่าใครดูน่าคบหากว่า
อเมริกัน
ดังๆ
อเมริกา
อเมริกัน
American English ถูกไหมฮะ แต่เดี๋ยวก่อนนอกเรื่องนะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าคนนี้เป็น good people หรือ bad people โอเคก่อน เพราะตอนนี้เราเช็คในเรื่องของ behavior people behavior โอเคนะคะ ต่อไป Nelly อยู่ฝั่งไหน อ่านอีกรอบก็ได้
British.
อยู่ฝั่ง
British.
British อ่ะทำไมรอบนี้ไม่อยู่ฝั่ง British แล้วล่ะ มีตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเขาไม่ชอบคนอเมริกัน
อ๋อ
คนอเมริกันเรียกพ่อว่า
เออ
ท่าน แต่คนอังกฤษก็เรียกพ่อว่า พ่อ daddy ปกติ แสดงว่าเขากำลังมองว่าอเมริกันก็มีความแบบเยอะเหมือนกัน get ไหมฮะ get ไหมฮะ โอเคไหม
So.
ครูชอบสามประโยคสุดท้ายหลังคำว่า also เดี๋ยวครูก็จะเรียกทีละคน หลังคำว่า also แปลว่าอะไร ให้แปลในใจเอาแค่สามบรรทัดสุดท้าย คนอังกฤษไม่ชอบ
โดนชม
โดนชมเท่าไหร่ เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาอะเขินอาย ตรงไหนแปลว่าเขินอาย Look embarrassed โอเค
Embarrass
แต่คนอเมริกันชอบให้คนทำไม
โชว์
ชม ชอบให้คนชอบที่จะแสดงถึงความ success ในชีวิต success คือ ความ หรือว่าครูโก๊ดแปลผิดย่อหน้า ถูกแล้ว อเมริกามองว่า success is important แปลว่าช่วยครูโก๊ดความสำเร็จเป็นเรื่องสำคัญ เขาก็มักจะโชว์ how great they are ว่าเขาประสบความสำเร็จได้มากแค่ไหน ซึ่งต่างจาก in Britain ก็คือต่างจากประเทศอังกฤษ ที่บอกว่าเขาจะมองว่าการที่โชว์ความสำเร็จเป็นเรื่อง rude คือเป็นเรื่องหยาบคายแล้วก็ boast คุยโวโอ้อวด โอเคไหมฮะวิมันยากไปใช่ไหม หรือว่าเข้าใจกันอยู่แล้ว อ่ะงั้น test เลย น้องเสื้อเทา What is your answer of number two?
B boy
B boy คำตอบคือ A and No problem ลูกไม่เป็นไร สบายมาก สบายมาก ทุกคนอ่าน A and ให้ครูฟังพร้อมกัน neither เอาใหม่ one two three.
นี่
Nor the accent differences are hard to understand. คนที่สองบอกว่าน้องเสื้อดำแซมอัพลูก ช่วยหน่อย
ก็คือทั้ง vocab แล้วก็ในส่วนของ accent นะครับไม่ มันไม่ค่อย
ไม่ได้ยากต่อ
ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ความเข้าใจเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ vocab และเรื่องของ accent เพราะคนอเมริกันก็ดู ขอโทษคนอังกฤษก็ดู รายการโปรแกรมทีวีหรือทีวีโปรแกรมมาจากใครทั้งนั้นเลย อเมริกา โอเค Thank you นะครับ According to Paul Oliveira, British are คนอังกฤษจะเป็นคนที่ ให้เรียกทีละคนเหรอ เอาได้ได้น้องเสื้อขาวตอบต่อ A คือเป็นคน
เป็นทางการแล้วก็
เป็นทางการแล้วไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่จริง ๆ แล้ว คนอังกฤษเป็นคนที่เคารพคนอื่น respectful แต่มีความเป็นส่วนตัวสูงหรือค่อนข้างเข้าถึงยาก ก็คือ distant ห่างไกล นักเรียนคำว่า distant น่ะถ้าเทียบแล้วก็เท่ากับคำว่า จากเรื่องอะ unfriendly ใช่ไหม ก็คือไม่ค่อยเป็นมิตรทิ้งมีระยะห่างนักเรียน โอเคป่ะไม่เหมือนคนอเมริกัน คนอเมริกันจะ friendly กว่าพูดได้ทุกเรื่อง เนลลี่ข้างหน้าช่วยครูฮัลโหลค่ะ Number four.
C.
C cat คือ
More likely to call their parents.
More likely to call their parents by a formal title. Very good, thank you. Number five อาจารย์ขา
ทำไม่ทัน
จำไม่ได้หรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกสาวช่วยหน่อย
B B.
B bird. Very good. Bubble นางบอกว่า accent อังกฤษฟังดูทำไมกว่า ยากกว่า The last one. สี่คนที่ตอบคำถามว่า I heard that English people are more friendly, unfriendly and polite. Is that true? น่าจะตอบ น่าจะเป็น B bird ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมาก โอเค ต่อไปจะเป็นทักษะเกี่ยวกับการเขียน ขอเล่นเกมก่อน